สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่น้อยก็จะออกมาเว้าอีกหนึ่งคลิปเนาะค่ะ ก่อนสิหลับสินอน จริงๆแล้วก็บ่ได้อยากให้เกิดคลิปก่อนหน้านี้ออกมาดอกค่ะ คลิปออนสดทุกสิ่งทุกอย่างได้เว้าไปแล้วนะคะ แต่ก็บ่ได้ทั้งหมดทั้งมวลเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเน็ตมันอาจจะดีบ้างบ่ดีบ้าง มันอาจจะกระตุก แม่น้อยก็จะมารวบรัดตัดตอนแล้วกันว่า เพิ่นดูแลครอบครัวของน้องปอนน่ะ ครอบครัวเพิ่นก็ดูแลดีอยู่ แต่ว่าสิ่งที่แม่น้อยได้ยินจากปากพี่ปอนมื้อนี้ พี่ปอนนี่ปกติแล้วเลาสิบ่ค่อยเว้าดอก ถ้าเลาบ่บ่ที่สุด จริงๆแล้วเลาก็บ่รู้ดอกว่าแม่สิเอามาเว้าในออนสด แต่อารมณ์ของแม่เนี่ย พอได้รับรู้แล้วนะมันมันแม่น้อยบ่รู้ว่าถ้าคนเป็นแม่ หรือคนอื่นที่ได้ยินแบบนี้ จะรู้สึกจั่งใดเนาะค่ะ แม่น้อยขอเว้า ณ คลิปนี้นะคะว่าถ้าหากว่าเอฟเฟกต์ที่พี่ปอนเว้าให้แม่ฟัง แล้วนับตั้งแต่คลิปนี้ออกหรือคลิปออนสดออก แล้วปังปอน ถ้าเลาเจออิหยังเลาสิบอกแม่อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันแย่ แม่น้อยสิมากกว่านี้เนาะค่ะ คือถ้าถามว่าแม่น้อยอะบ่สำนึกในบุญคุณที่เขาเลี้ยงลูกให้บ่ สำนึกค่ะ ถ้าบ่ได้สำนึกสิบ่ได้อยู่ในลักษณะจั่งซี้ดอกค่ะ แต่ว่าแม่น้อยแค่มีความรู้สึกว่า ขนาดแม่น้อยหิวแม่น้อยยังหิวจนสั่นน่ะ กินข้าวบ่ทันแม่น้อยจนสำลักน่ะ แล้วคนพิการคนหนึ่งนอนอยู่เทิงเตียง ไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำกินบ่ได้ แล้วโลกของเขาก็บ่สามารถย่างออกไปเบิ่งหม้องนั้นนี้ได้ ชีวิตของเขานี่ใช้แค่ใน เขาเอิ้นหยังอะ ใช้ชีวิตบนอินเทอร์เน็ต เป็นหยังแม่น้อยจึงซื้อโทรศัพท์สองเครื่องให้ลูก เพราะว่าเราเข้าใจว่าลูกย่างบ่ได้ สิ่งที่เราสิอำนวยความสะดวกให้ลูกได้คือ ลูกเบิ่งอินเทอร์เน็ต เบิ่งใน YouTube เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ บัดทีนี้ทั้งลูกก็อยากเล่นเกม เราก็เข้าใจ อีกหลายหลายอย่างที่แม่น้อยอยากสิเว้าให้พี่น้องฟัง แม่น้อยก็เลยตัดสินใจซื้อโทรศัพท์เป็นสองเครื่องให้พี่ปอน เพราะว่าเครื่องหนึ่งห่าลางเทื่อเลาเปิดหนังไว้ เครื่องที่สองเลาได้เล่นเกม ถูกบ่พี่น้อง ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราลองเบิ่งบัดเทื่อนี้ สมมุติว่าแขนขาเราย่างบ่ได้เลย เรานอนอยู่คือเขาเนี่ย เราจะรู้สึกจั่งใด ถ้าเรารู้สึกจั่งใด เขาก็ยิ่งกว่าเราอีก แม่น้อยก็เลยคิดว่า โทรศัพท์มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้เขาเพลิดเพลิน มีความ เขาเอิ้นหยังอะ ผ่อนคลาย รีแลกซ์ได้ เครื่องหนึ่งเขาอาจจะเปิด YouTube เบิ่งหนังฟังเพลง อีกเครื่องหนึ่งเขาอาจจะเล่นเกม ก็เรื่องของเขา เพราะเขาใช้ชีวิตได้แค่บนเตียง ประสาทสั่งงานตั้งแต่เอวลงไป มัน มันบ่รับรู้อิหยัง แต่ประสาทตั้งแต่เอวขึ้นมาหาสมอง มันบ่ได้พิการ ในเมื่อบ่ได้พิการ ความรู้สึกของเขาก็มีหิว มีอิ่ม มีร้อน มีหนาว มีรู้สึกเจ็บ มีความรู้สึกเศร้า คือกันกับเรา ถ้าสมมุติว่าเราเอาใจเขามาใส่ใจเรา แม่น้อยก็ขอบอกว่าแม่น้อยติดใจตรงที่ว่า หิวข้าวบ่ บ่ต้องกินดอกมันอ้วน มันเป็นคำหนึ่งที่มันเฮ็ดให้แม่น้อยนอนบ่หลับ อืม แม่น้อยยอมรับ แม่น้อยคิดว่าถ้าจะให้คนพิการคนหนึ่งนอนอยู่เทิงเตียงโดยบ่มีโอกาส เป็นบุคคลที่ด้อยโอกาสมาก มากกว่าเราเลย แล้วให้เขาอดอาหาร กับให้เขาลดความอ้วนเนี่ย มันต่างกันเดะ ถ้าอยากให้เขาลดความอ้วน เป็นหยังจั่งบ่ให้เขากินยามมื้อเช้านี่ ข้าวกำหนึ่ง ไข่หน่วยหนึ่ง หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ เที่ยงข้าวกำหนึ่งซะ กับข้าวนิดหน่อยซะ แลงมา เออ ก็ให้เขากินจั่งซั้นซี้ บ่ ก็บ่เป็นหยัง จิตใจคนกับสมองสามัญสำนึกของคน มันคิดได้บ่เท่ากัน เพราะถ้าคนมันคิดได้หลายกว่านี้ ก็คงสิบ่ทำลายความรู้สึกและก็สภาพจิตใจของคนพิการมากกว่านี้ ถามว่าคุณเลี้ยงดูหลานดีไหม เลี้ยงดูหลานดี แต่ว่าบางครั้งอะคุณลืมไปไหม เขามีเลือดเนื้อเชื้อไข เขามีความรู้สึก แม่น้อยเสียใจตรงที่ว่าเว้าแบบนี้ แม่น้อยมานั่งคิดว่า หลานที่ไม่ใช่เลือดเนื้อตัวเองอะส่งเรียนได้ถึงปริญญาตรี หลานที่พิการ คุณทำให้ได้แค่นี้ คุณเฮ็ดให้ดีหลายกว่านี้ก็ได้ ก็เข้าใจ แต่ภาพลักษณ์ที่คุณแสดงออกเมื่อก่อน ฉันคิดว่าคุณมากกว่านี้ แต่ปอนบอกกับแม่ว่า น้ำก็บ่ได้อาบได้ คันพ่อบ่ได้มา สามสี่มื้อก็บ่ได้เช็ดโต คันบ่อีหลีเติบ คันบ่เหม็นจักแร้บ่เหม็นเต่าอีหลีก็บ่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า เออเนาะ แต่ฉันจะขอพูดนะตรงนี้ว่า ถ้าหากเอฟเฟกต์ที่ฉันเว้าความจริง แล้วมันไปลงที่ปอน แล้วมันหนักกว่านี้ ฉันจะพูดมากกว่านี้ มันบ่แม่นคำว่าขู่หรืออิหยังพี่น้อง ถ้าอิหยังมันเลยคอหอยนี่ มัน มันก็หนักอยู่นะ แล้วพี่ปอนนี่ เขานี่อยู่เป็น เขาฮักอาอ้อย เขาฮักหมดทุกคน เขาสิบ่ค่อยเว้า คันบ่อีหลีเติบ มื้อนี้เขาร้องขอว่าแม่สั่งข้าวถ้วยฮ้อนให้ปอนแหน่ สั่งหลายๆ แม่ได้ด่าลูกว่ามึงสิเอาไปหยังหลายแท้ สุดท้ายเพิ่งรู้ว่า อ๋อ ลูกกูไม่ได้กินข้าว ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพราะแม่น้อยเฮ็ดได้จั่งซี้ ได้แค่นี้ ผู้เป็นพ่อมันยังบ่เยื่อใยอิหยังเลย ก็บ่เป็นหยัง แม่น้อยก็สิเฮ็ดเท่าที่แม่น้อยเฮ็ดได้ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็รับเอาเองเนาะพี่น้อง เราก็เว้าได้แค่นี้ แต่ว่าถ้าเอฟเฟกต์นี้ปังปอนได้รับกรรมหลายกว่านี้ ข้อยสิออกมาเว้าแบบสุดๆเลยพี่น้อง สิเว้าหลายกว่านี้อีก แล้วแต่ แล้วแต่อิหยังสิเกิดขึ้นด้วยซ้ำ เพราะว่าคนเป็นพ่อยังโอบอุ้มลูกบ่ได้ บ่รู้เลย บอกว่าจะดูแลลูก ไหน สัญญาว่าจะเลี้ยงปังปอนเองไม่ให้เราไปยุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องยุ่งจะจ่ายเอง แต่สุดท้ายเธอทำแบบนี้ใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่เธอเฮ็ดได้ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าผู้ใดก่อกรรมผู้นั้นก็รับกรรมไปเอง แม่นบ่พี่น้อง ขอบคุณค่ะ รักนะ จุ๊บๆ